บอยครับ ขอ 10 อันดับผักที่ตรวจพบพยาธิมากที่สุดในประเทศไทยครับ
ได้เลยครับจากข้อมูลการสำรวจตลาดสด ผักที่ตลาดสดในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ เรามาดูกันครับว่า 10 อันดับผักที่พบพยาธิมากที่สุดในประเทศไทย ในกรุงเทพมหานคร คือผักชนิดอะไรและบอกเลยนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยคือ 100%ตรวจ100 ชิ้น100 อันเจอ100 ชิ้นเลยครับ อันดับ 10 แตงกวาตรวจ 100 ชิ้นเจอพยาธิ0ชิ้น หรือเท่ากับว่า 0%ไม่มีพยาธิเลยครับ อันดับ 9 คะน้าและผักกาดแก้วตรวจพบ 5%ครับ อันดับ 8 กะหล่ำปีและผักบุ้งตรวจพบพยาธิ 10%หมายความว่า 100 ชิ้นเจอ 10 ชิ้น อันดับ 7 ถั่วฝักยาว ตรวจพบพยาธิ 15%หรือ 100 ชิ้นเจอ 15 ชิ้นครับ อันดับ 6 ผักชีล้อมตรวจพบพยาธิ 25%ครับ อันดับ 5 ผักชีฝรั่งและผักสลัด ตรวจพบพยาธิถึง 35%หรือ 100 ชิ้นเจอ 35 ชิ้น อันดับ 4 ผักกาดขาวตรวจพบพยาธิถึง 45%ครับ อันดับ 3 มะเขือเทศและใบบัวบก ตรวจพบพยาธิถึง 50%หรือหยิบ 2 ชิ้นเจอพยาธิ 1 ชิ้น อันดับ 2 สะระแหน่และผักชีตรวจพบพยาธิถึง 60%เลยครับ และอันดับ 1 ผักที่ตรวจพบพยาธิมากที่สุดในกรุงเทพมหานครในประเทศไทยนะครับ นั่นคือโหระพาครับ ตรวจพบถึง 100%หรือว่าทุกชิ้นมีพยาธิทั้งหมดเลยครับ แล้วคุณล่ะครับ ชอบทานผักอะไรใน 10 อันดับนี้บ้างมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้นะครับ ว่าคุณทานพยาธิไปแล้ววันละกี่ชนิด วันละกี่ตัวครับ